การคอร์รัปชันนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนย่อมทราบ และทุกคนก็กล่าวไปแล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เหตุใดเล่าถึงมีการยอมรับการคอร์รัปชันได้อย่างเปิดเผย ดังที่มีผลโพลจากหลายสำนักปรากฏไว้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ก็คือเราพูดว่าเราต้านคอร์รัปชัน ปากเราพูด แต่ใจเรานั้นไม่บริสุทธิ์ เพราะเรายอมรับและเรากระทำเป็นเช่นนี้จะเข้าทำนองเรียกว่าเกลียดตัวกินไข่ได้หรือไม่ครับ และเราก็เชื่อว่าการคอร์รัปชันนั้นจะนำพาประเทศให้เจริญไปได้นะครับ แต่ผลที่เป็นแบบนี้นั้นในหลาย ๆ ประเทศเป็นเช่นนั้นหรือ ขอให้ดูตัวอย่างอย่างประเทศพม่าซึ่งมีการคอร์รัปชันสูงเป็นอย่างไรสังคมเป็นอย่างไร